รายการดูแล้วรีวิวได้อะไรจากหนัง ในวันนี้เรามาพูดคุยกันในหนังเรื่อง Transformer ภาคนี้นะฮะก็คือภาคกำเนิดจักรกลอสูรนะครับ ซึ่งภาคนี้บอกเลยว่าได้ข้อคิดได้มุมมองอะไรใหม่ๆ เอามาใช้ในชีวิตได้หลายข้อเลยรวมๆแล้วเนี่ยผมได้ 3 ข้อนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้ว่าผมได้อะไรจากหนังเรื่องนี้ แล้วคุณดูมา คุณดูเรื่องนี้แล้วได้อะไรจากหนังเรื่องนี้เรามาพูดคุยกันครับ สำหรับหนังเรื่อง Transformer ภาคนี้ก็มีจุดโดดเด่นเยอะมากนะครับ ถ้าคุณได้ดูไปแล้วนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ดูในคลิปนี้อาจจะมีการพูดถึงเนื้อหาของหนังบางส่วนนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยภาพใหญ่ก็คือเป็นหนังที่เกิดขึ้นนะครับในปี 90 นะ 1994 นะฮะก็คือเป็นยุค ที่เพลงกำลัง มีแนวสไตล์ของเพลง 90 นะครับ สิ่งที่ผมได้จากหนังเรื่องนี้เลยเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเปิดตัวโดยนะครับตัวร้ายตัวฉกาจนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่มา คือเป็นตัวที่ต้องกิน เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะครับมนุษย์ต่างดาว ที่ต้องกิน ดาวถึงจะอยู่รอด คือต้องกินดาวเป็นอาหารนะครับ ถึงจะอยู่รอดไม่งั้น ตัวนี้เขาก็ต้องตายนะครับ ก็ เขาก็ ชื่อว่ายูนิคอร์นใช่ไหมครับใครได้ดูแล้ว ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นเลย เป็นตัวโกงตัวหลักนะครับ ที่แต่เขามีสมุนของเขาที่โหดร้ายมากคุณต้องไปดูเอานะครับ ทีนี้เนี่ยก็ได้เกิดเรื่องต่างๆมากมาย ถ้าคุณได้ดู เอาง่ายๆเลยนะครับ สรุปง่ายๆ สิ่งที่ผมได้จากหนังเรื่องนี้ข้อที่1ครับ คือทุกสิ่งเป็นไปได้แค่เราเชื่อมั่นนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณได้ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยคุณจะเห็นอุปสรรคต่างๆ ที่พระเอกแล้วก็ ในกลุ่มออโตบอทต้องเจอนะครับ ทั้งกลุ่มพระเอก ก็คือเป็นคนนะครับ คนพระเอกนางเอกนะครับเป็นคน ต้องเจอหรือออโตบอทต้องเจอนะครับ อันดับแรกเลยคือจะต้องปกป้อง สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดตัวโกงได้ไป ถ้าคุณไปดูหนังเอาละกัน ถ้าเกิดตัวโกงเนี่ยเขาได้ไป เขาจะสามารถกลืนกินดวงดาวรวมถึงโลกนะครับ ในหนังเรื่องนี้ก็คือโลกของเรา ได้ และโลกก็จะล่มสลายได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ ในของกลุ่มของพระเอกแล้วก็กลุ่มของ ออปติมัสพามแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นพาเมลนะฮะ ก็ ทุกสิ่งเป็นไปได้ ไม่ว่า ตอนแรกนะครับจะดูตัวโกงจะดูแบบโหดแค่ใดอะไรครับ ทุกอย่างก็สามารถ สำเร็จไปได้ดีได้ ครับ แค่ เชื่อมั่น ในเพื่อนพ้อง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งต่างๆนะครับ หนังภาคนี้ถือว่าแสดงมิตรภาพของคนและหุ่นยนต์ได้ดีทีเดียวนะครับ ถ้าคุณได้ดูเนี่ยคุณจะเห็นความอบอุ่น ที่ ออกมาทางคนกับหุ่นยนต์ ของพระเอกนะครับ ซึ่งเยี่ยมมากๆเลยนะฉากนั้นเนี่ยก็ผมชอบมากๆอันนี้ก็คือเรื่องแรกที่ผมได้ทุกสิ่งเป็นไปได้แค่เราเชื่อมั่น ต่อมา สิ่งที่ผมได้ก็คือ อย่ายอมแพ้แม้จะถึงทางตันนะครับเมื่อคุณดูหนังไป มันจะมีจุดอุปสรรคที่แบบโอ้โห คือมันพระเอกไม่น่าจะชนะฝั่งคนดีเนี่ยไม่น่าจะชนะได้เลยเพราะว่า โดนนะฮะโอ้โหแพ้มาตลอดนะครับ ออปติมัสก็เกือบจะร่วงนะครับพระเอกก็เกือบจะร่วงนะครับ นะ ฝั่งเราก็ มีบางคนนะเกือบ จะตายไป เรียกได้ว่าดับศูนย์ไปชั่วขณะหนึ่งเลย ก็เรียกได้ว่า ดูแล้วไม่น่าจะชนะได้นะครับจากการที่ต่อสู้มา โดนโจมตีอย่างเดียวเลยไม่สามารถสู้ได้ แต่ มันเกิดเรื่องการไม่ยอมแพ้ขึ้นมานะครับ เกิดไม่ยอมแพ้ ก็คือมุ่งมั่นตั้งใจนะฮะแล้วก็ สู้กันใหม่ลุยกันใหม่อีกครั้งแบบทำการวางแผน ทำกันนะครับ หลักเรื่องนี้เนี่ยจะเน้นไปทางแบบถ้าเราไม่ยอมแพ้ เราก็จะชนะได้นะครับ ถึงแม้จะถึงทางตัน เราก็ยังจะสามารถชนะได้สิ่งนี้เนี่ยสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตนะครับก็คือเมื่อไหร่ที่เราลงมือทำงานแรงต่างหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไร ถ้ามันมีจุดให้คุณต้องยอมแพ้ให้คุณบอกกับตัวเองว่ามันยังไม่ถึงทางตันมันยังมีโอกาสเรายังไปได้ต่อนะครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้พูดถึงทุกสิ่งเป็นไปได้ให้เราเชื่อมั่นเนี่ยก็หมายความว่าเวลาคุณจะตั้งใจทำอะไรก็แล้วแต่ถึงแม้ใครจะไม่เห็นด้วยกับคุณรอบตัวนะครับแต่คุณเชื่อมั่นว่ามันทำได้ คุณก็จะสามารถทำได้ครับอันนี้คือ ข้อนี้นะฮะแล้วต่อมา ข้อสำคัญต่อมาข้อที่3นะครับ ข้อที่3ก็คือเมื่อเราทำงานเป็นทีมเราสามารถชนะคนที่แกร่งกว่าได้นะครับสิ่งที่แกร่งกว่าได้ อันนี้เนี่ยหนังเรื่องนี้คุณจะได้เห็นความชัดเจนในหนังเรื่องนี้เยอะมากนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยเรียกได้ว่าแกร่งกว่ามากนะครับคุณคิดดูครับศัตรูเขากินดวงดาวเป็นอาหารนะ นะก็ เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากแต่เขาส่งสมุนลงมาสู้นะเป็นลูกน้องของเขาซึ่งเขากลืนกินจิตใจ คุณลองไปดูคุณจะได้รู้ กลืนกินจิตใจของจัวกงนะครับและให้พลังอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไปดูเลยนะครับก็บ่งบอกเลยว่าเขาทำให้ศัตรู ลูกน้องสมุนเขาเก่งขึ้นนะครับแล้วมาสู้กับฝ่ายพระเอกนะฮะ ก็คือช่วงแรกเนี่ยสู้กันไม่ได้นะครับแต่เมื่อทำงานเป็นทีม คุณจะได้เห็นอะไรเซอร์ไพรส์ในหนังที่แบบว้าวมากๆนะฮะ เมื่อทำงานเป็นทีมเราก็จะสามารถชนะสิ่งที่แกร่งกว่า ได้นะครับ คุณลองไปดูเป็นการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ ที่สู้กับต่อกรนะครับกับฝ่ายตัวร้าย สามารถ เอาชนะได้อย่างสุดยอดเลย เป็นการต่อสู้ที่โหยลุ้นระทึกเฉียดฉิว มากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยบอกเลยนะครับเมื่อเราทำงานเป็นทีมเราสามารถชนะสิ่งที่แกร่งกว่าได้ ทุกอย่าง นะครับถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่ชนะแต่ถ้าเรามีทีม ก็จะชนะได้ง่าย อันนี้เนี่ยเมื่อเรานำปรับใช้กับชีวิตของเรานะครับงานของเราสิ่งที่เราทำอยู่ดังนั้นให้คุณจดจำไว้ว่า เมื่อไหร่ที่เรามีทีม ชีวิตเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายมากขึ้นครับ เรามาดูสรุปนะครับ3ข้อที่ผมได้จากหนังเรื่องนี้ นะครับ เรื่องที่ผมได้เรื่องแรกเลยนะครับเราได้เรื่องของทุกสิ่งเป็นไปได้แค่เราเชื่อมั่น อันที่2คืออย่ายอมแพ้แม้จะถึงทางตัน อันที่3เมื่อเราทำงานเป็นทีมเราสามารถชนะสิ่งที่แกร่งกว่าได้จริงๆยังมีอะไรได้อะไรอีกเยอะนะฮะถ้าคุณอยากจะรู้ว่า จะได้อะไรอีกนะครับคุณอยากจะรู้เพิ่มเติมก็ไปดูหนังเรื่องนี้นะครับหาโอกาสไปดูได้ครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่ผมเอามาแนะนำเอามาฝากกับทุกคนนะครับที่ชอบการดูหนัง ฝากเอาไว้สำหรับทุกท่านนะครับหนังเรื่องนี้ได้ประโยชน์จริงๆแล้วก็อยากจะให้คุณได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนอกจากความสนุกแล้วยังได้ความบันเทิงแล้วก็ได้ความรู้ ได้สิ่งที่เอามาปรับใช้กับชีวิต ผมก็ได้3ข้อนี้จริงๆยังมีอีกมากนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยแก่นมันก็คือได้เรื่องนี้ นะครับ ส่วนใหญ่หนังทุกเรื่องเนี่ยที่ผมเคยทำรีวิวมานะครับว่าได้หนังเนี่ยก็จะได้เรื่องการเป็นทีมเวิร์กนะครับคุณลองไปดูส่วนใหญ่เป็นทีมหมดเลยนะครับคุณลองไปดูได้นะครับผมเคยทำรีวิวไว้หนัง Fast หนัง นะฮะ มีนางเงือกหนังอะไรด้วยนะหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้เผื่อคุณจะต้องการไปดูรายการที่ผมเคยทำไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันในหนังเรื่อง Transformers ภาคจักรกลกำเนิดจักรกลอสูร เพียงเท่านี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ในหนังเรื่องอะไรน่าสนใจจะนำมารีวิวเพิ่มเติมสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านสวัสดีครับ